ครับ Is my life is my style โจฮักนะสารคาม วันนี้นะท่านผู้ชมโจก็จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับสมุนไพรที่ใช้ในการแก้หอบหืด แต่ท่านหาทราบไหมว่าเป็นสมุนไพรที่มากด้วยสรรพคุณจริงๆ ก็คือสรรพคุณที่โดดเด่น ถ้าหากท่านใดที่เป็นหอบหืดนะครับ หอบนี่หืดนี่ก็คืออาจจะหายใจไม่ออกนะครับ มีอาการแบบภูมิแพ้แทรกมาด้วย เราจะใช้สมุนไพร ใบของลั่นทมหรือใบลีลาวดี เราจะใช้ส่วนที่เป็นใบแห้งนะท่านผู้ชมเรามาดูกัน แต่นี่ก็คือดอกหอมมากนะครับ ส่วนด้านการอารมณ์ผมอาจจะไม่มีอ่ะเราไปดูใบนะครับ อันนี้ก็คือ ติ๊กเลย อันนี้ก็คือใบของลั่นทมในส่วนที่แห้งนะท่านผู้ชม อันนี้ดอกนี้เราจะไม่พูดถึงนะครับ อันนี้ บรรยากาศนี้มันก็จะสวยงามนะครับ เพราะว่ามีความเขียวเขียวนี่คือต้นหญ้านะครับ ดอกนี้ก็จะเป็นปุ๋ยต่อไป ส่วนใบนะครับ เราไม่เอามาทำปุ๋ยนะครับ วันนี้เราจะเอาไปนะครับ ต้มสำหรับที่จะแก้หอบหืดนะท่านผู้ชมเราก็จะเอาใบประมาณใหม่ๆ ประมาณนี้ที่ร่วงๆใหม่ๆนะครับ ค่อยติ๊กไว้นะ เป็นใบใหม่ๆนะครับ ที่ร่วงใหม่ๆเนี่ยเอาใบแห้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเด็ดตรงนี้ออกสักนิดนึงนะครับ ในการที่เราจะเอาไปต้มนะครับ เอาไปต้ม เราจะเอาประมาณขนาดเท่าไหร่ท่านผู้ชมในการแก้หอบหืดแก้ภูมิแพ้นะครับ ของใบแห้งของลีลาวดีนี่ก็คือ ขนาด สิบถึงสิบห้า กรัมในการต้มดื่มน้ำเราก็จะเอาประมาณสัก อ่า หนึ่งจุดห้าถึงสอง ลิตร เวลาเราต้มเราก็จะต้มประมาณสัก สิบห้า นาทีน้ำเดือด ทานยังไงท่านผู้ชม เราก็จะทานขณะอุ่นๆนะ ครั้งละหนึ่งแก้วนะครับ ทานเช้ากลางวันเย็นหรือแม้กระทั่งก่อนนอนก็ได้ ในการที่เราจะเอาใบ ของใบลั่นทมหรือใบแห้งของลีลาวดีไปทำการต้มดื่ม แก้อาการหอบหืดภูมิแพ้ ได้อย่างชะงัดนักแล
ฟอร์วินไม่ใช่ยาไม่ต้องทาไม่ต้องฉีดไม่ต้องกินใช้ฟอร์วินสิครับสำหรับท่านชายฟอร์วินหลีกเลี่ยงการใช้ยาตื่นเร็วกว่ายาสิบเท่าแข็งแกร่งกว่ายาสองเท่าตื่นง่ายหลับยากสุดมาราธอนไม่ลองไม่รู้ชูสองนิ้วได้เลยฟอร์วินสองนิ้วได้เลยฟอร์วิน
สิบอกให้ ชู
ฟอร์วินเสริมสมรรถภาพชายผู้สนับสนุนรายการฟอร์วิน ฟอร์วินผลิตจากซิลิโคนชั้นดีอายุการใช้งานสองปีแนะนำจากช่องโจฮักนะสารคาม ดีจริงๆสำหรับผู้ชายผู้ชายมั่นใจเมื่อใช้ฟอร์